ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการทำนายทายทักเสี่ยงทายกันด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีแอดมิน ไม่มีผู้ช่วยและไม่มีลูกศิษย์ใด ๆ นะครับนะระวังผู้แอบอ้างนะครับ ผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมาย วิธีระวังตัวคืออย่าไว้ใจใครง่ายๆ อย่าเชื่อคนง่าย อย่าโอนไว อย่าใจอ่อน และอย่าโอนเงินให้ใครคุณจะเอาตัวรอดได้นะครับ โอเคครับมาเข้าเรื่องการทำนายทายทักกันวันนี้เราก็จะมาดูดวงกันแบบ random เสี่ยงทายเช่นเคยนะครับ random คือการเสี่ยงทายที่ไม่ต้องอิงราศีไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิดทุกท่านดูได้หมดทุกท่านนะครับ ประมาณนี้ การ random โดยปกติผมจะใช้ไพ่หนึ่งสำรับหรือสองสำรับ ซึ่งวันนี้ผมจะใช้เพียงหนึ่งสำรับเท่านั้นนะครับหัวข้อเสี่ยงทายที่เราจะดูวันนี้เป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กใสๆสบายๆไม่มีพิษไม่มีภัยดูได้ทุกท่านเช่นเคยนะครับ ถ้าทำใจสบายๆนะครับการเสี่ยงทายของเราการทำนายของผมอ้างอิงตามหลักสากลนิยมนะอ้างอิงตามแนวทางสากลนิยมทำนายไปตามหน้าไพ่ผมไม่ได้มีพลังวิเศษแต่อย่างใดนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับวันนี้เราจะดูกันในหัวข้อที่ว่า เขาตกหลุมรักคุณเข้าแล้วเออเขาตกหลุมรักคุณเข้าแล้วเขาคือใครทำไมถึงมารักคุณยังไงเอ๊ะยังไง ย้ำนะครับว่านี่คือการเสี่ยงทายดูได้ทุกท่าน คนมีเป็นล้านคลิปมีเป็นล้านการที่เราได้มาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญตามความเชื่อเออ มาเสี่ยงทายไปพร้อมๆกันเปิดไพ่สดๆผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห ใบแรกก็สิบเหรียญเลยรับพลังงานดีๆไปด้วยกันผมขอรับด้วยคนสิบเหรียญ Ten of Pentacles ความมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์นะหรือจะเป็นครอบครัวสุขสันต์ก็ได้ใบนี้แต่ทำนายอย่างนี้ตามหน้าไพ่ไม่ได้แปลว่าหยิบปุ๊บจะรวยปั๊บไม่ใช่นะครับแต่หมายความว่าคุณมีดวงที่ดีแล้วก็มีโอกาสมีแนวโน้มเจริญเติบโตก้าวหน้าได้โดยลำดับขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่เออทำงานทำการอะไรอยู่กิจการใหญ่กิจการเล็กงานประจำงานอิสระอะไรแบบนี้แล้วแต่บริบทของแต่ละท่านแต่เอาเป็นว่ามีโอกาสขยับขยายเติบโตอย่างแน่นอนนะอ่าดีงามใบนี้มา คนที่คาดหวังเรื่องครอบครัวเรื่องความสุขในบ้านก็มีโอกาสมีความสุขได้ด้วยเช่นกันพ่อแม่พี่น้องมีความสุขความเจริญดี อยู่ในศีลในธรรมให้ดีนะครับแล้วก็ โอ้หนึ่งดาบ ใบนี้คุณไม่ต้องกลัวดาบหนึ่งดาบหมายถึงความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับไพ่หนึ่งดาบเป็นตัวแทนของความมุ่งมั่นตั้งใจทำนายตามหน้าไพ่ตรงๆเลยตามแนวทางสากลนิยมว่าเมื่อหนึ่งดาบปรากฏสิ่งใดที่คุณทำอยู่ตอนนี้นับว่าคุณมาถูกทางขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่อย่าท้อถอยอย่าท้อแท้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จเออโอเค มาดูกันสิธาตุลมก็เด่นนะ แต่เรื่องธาตุเรื่องราศีนี่ผมย้ำเสมอว่าไม่ต้องไปล็อกสเปค ธาตุใดราศีใดดินน้ำลมไฟราศีใดก็ดูได้หมดเพราะเป็นการเสี่ยงทายเออดูได้ทุกท่านนะครับ แล้วก็ เขาตกหลุมรักคุณเข้าแล้วโอ้โหมาแน่ แปดไม้เท้า Eight of Wands ใบนี้ทำนายได้เป็นสองกรณีกรณีแรกเรื่องการงานเรื่องการงานการใช้ชีวิตส่วนตัวของคุณหรือคุณทำสิ่งใดอยู่ก็แล้วแต่สุดยอดมากวันนี้ไม่ธรรมดาหนึ่งดาบออกคู่แปดไม้เท้าแปลว่าสิ่งที่คุณตั้งใจอยู่กำลังจะพุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วมีการเติบโตทันอกทันใจแบบนี้นี่คือความหมายที่หนึ่งในด้านการงานการพัฒนาตนเองแบบนี้อยากทำอะไรลงมือทำได้เลยย้ำว่าอย่าท้อแท้อย่าท้อถอยเติบโตแน่นอน และความหมายที่สองในด้านความสัมพันธ์คุณกำลังมีพลังงานของใครบางคนที่กำลังพุ่งเข้าหาคุณเออไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็แล้วแต่คนคนนี้กำลังมุ่งหน้ามาหาคุณด้วยความรักอย่างเต็มเปี่ยมดูซิว่าเขาหรือเธอจะเป็นใครได้บ้างพลังงานรวมดูได้ทุกท่านนะครับสามารถสลับสลับฟังกันได้นะอืม เขาตกหลุมรักคุณเข้าแล้ว และความเป็นไม้เท้าธาตุไฟก็เด่น เอาจริงๆถ้าดูไปเรื่อยๆไพ่สิบใบหรือสิบห้าใบเนี่ยมันก็ออกมาครบดินน้ำลมไฟนั่นแหละเมื่อกี้สิบเหรียญธาตุดินไปแล้วหนึ่งดาบธาตุลมไปแล้วแปดไม้เท้าธาตุไฟไปแล้วนะเหลือธาตุน้ำยังไม่ออกผมถึงย้ำเสมอว่าไม่ต้องไปซีเรียสล็อกสเปคเรื่องธาตุดินน้ำลมไฟ เพราะเราเปิดไพ่สิบใบหรือสิบห้าใบอะไรแบบเนี้ยยังไงยังไงธาตุต่างๆก็ออกไม่อ้าวเด้งออกมาเลยเอ้ย เห็นเห็นเลยว่าเด้งออกมาเอาเลยแล้วกันสามถ้วยพูดไม่ทันขาดคำว่าธาตุน้ำยังไม่ออกธาตุน้ำออกมาเลยคุณครับเห็นไหมนะเด้งออกมาเลยแปลว่าไพ่เขาอยากออกมาแบบนี้นะระหว่างสับไพ่ถ้ามีไพ่ดีดออกมาผมเอาเลยนะครับสามถ้วยความเฉลิมฉลองยินดีเกิดขึ้นเออไม่ธรรมดา อย่าไปตีสามถ้วยว่าเป็นสามเศร้านะไม่ใช่นะครับสามถ้วยดั้งเดิมของไอ้ความเป็นไพ่ทาโร่สากลดั้งเดิมเนี่ยเป็นผู้คนเฉลิมฉลองชูถ้วยยินดีตามภาพนี่เห็นไหมนี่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 ชูถ้วยยินดีตามภาพแปลว่าความเฉลิมฉลองยินดีกำลังจะเกิดขึ้นและตีความว่าถ้าคุณกำลังรอคอยเรื่องใดอยู่มีโอกาสได้เฉลิมฉลองมีโอกาสประสบความสำเร็จรวมไปถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์มีโอกาสเจอคนดีเข้ามาจีบเข้ามาสานสัมพันธ์บอกแล้วเขาตกหลุมรักคุณเข้าแล้วตามหัวข้อเลยไม่ธรรมดา เมื่อกี้ไพ่ดีดออกมาแหมมีแอบตกใจเล็กน้อยเออ ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนะอาการไพ่ดีดเนี่ยนานๆจะเกิดขึ้นสักทีหนึ่ง โอ้สิบไม้เท้า ten of wands คุณมีภาระหน้าที่ที่ต้องทำขอให้ ขยันขันแข็งมุ่งมั่นให้เต็มที่คุณไม่ต้องกลัว บางท่านหรือหลายท่านอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวต้องดูแลญาติพี่น้อง ดูแลครอบครัวหรือมีสิ่งที่ต้องดูแลมากมาย บางท่านเป็นเจ้าของกิจการต้องดูแลพนักงานดูแลเงินเดือนลูกน้องมากมายอะไรแบบนี้ ไม่ว่าจะอยู่ในบริบทใดก็แล้วแต่งานหนักจะทำให้คุณเจริญก้าวหน้า คุณไม่ต้องกลัวนะครับ การแบกภาระหนักครั้งนี้จะนำความสุขความเจริญมาให้อย่างแน่นอน โอเคไปกันต่อแล้วก็ เขาตกหลุมรักคุณเข้าแล้ว มีแนวโน้มจะเจอคนที่มาจากการงานด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวมาดูซิว่าใช่ไหม ใช่ สามเหรียญ Three of Pentacles การพบปะผู้คนจะยิ่งทำให้สังคมคุณกว้างออกไป แล้วการพบปะผู้คนเนี่ยแหละที่โดดเด่นจะทำให้คนคนนั้นเข้ามาในชีวิตคุณนะครับ มีโอกาสที่คุณจะได้พบปะผู้คนมากขึ้นโดยลำดับจากทั้งหน้าที่การงานของคุณเอง จาก connection จากงานมงคล จากการเฉลิมฉลองต่างๆ หรือจากกิจการใดก็แล้วแต่ คุณมีโอกาสพบเจอพบปะผู้คนมากขึ้น แล้วหนึ่งในนั้นแหละที่ชอบคุณหลงรักคุณตกหลุมรักคุณเข้าแล้ว มาดูซิว่าเขาหรือเธอจะเป็นใคร เออ มาลุ้นกัน เสน่ห์ของการเสี่ยงทายคือการได้ลุ้นกันไปสดๆนี่แหละ เออไพ่จะบอกอะไรเรา และไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ตรงกันนะครับ บางท่านอาจจะได้ตรงเป๊ะ บางท่านอาจจะได้บางส่วน หรือบางท่านไม่ตรงเลยก็ไม่ต้องน้อยใจ ให้ถือว่าเป็นการเสี่ยงทายสนุกสนุกเพลินๆ ฟังไว้เป็นกำลังใจก็ได้นะครับ ถ้าดีเราก็ว่าดี โอ้สี่ดาบ แต่ถ้าไม่ค่อยดีนักเราจะมีข้อแนะนำให้สี่ดาบใบนี้ไม่ดีไม่ร้ายนะอ่าเขาจะมาบอกว่าช่วงเวลานี้มันสอดคล้องกับสิบไม้เท้าเมื่อกี้ ภาระคุณหนัก เพราะฉะนั้นอยากให้มีเวลาพักผ่อนบ้างสี่ดาบแนะนำว่าอยากให้มีเวลาพักผ่อนอยู่กับตัวเองบ้าง มีเวลาสงบให้ตัวเองบ้าง บางท่านขอชื่นชมในความขยันขันแข็งทำงานเต็มที่ แต่บางทีอาจจะหนักเกินไป อาจจะเสียสุขภาพได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นแบ่งเวลาพักผ่อนบ้างนะครับ ทำสมาธิทำอะไรให้จิตใจโล่งๆบ้างก็ดี สี่ดาบไม่น่ากลัวหรอก เป็นไพ่ไม่ดีไม่ร้ายนะครับนะ ก็มาเตือนให้พักผ่อน เออ ระวังความเจ็บป่วยนิดหน่อยเท่านั้นเอง แล้วก็อ่า โอ้โหเก้าถ้วย สุขล้นมาแล้วเก้าถ้วยความอุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้แน่นอนจากความขยันขันแข็งของคุณนี่คือคำทำนายที่หนึ่งตามตำราสากลว่าไว้เมื่อเก้าถ้วยปรากฏมีความสุขความสบาย ขาดไปเพียงถ้วยเดียวก็จะครบสิบถ้วยอยู่แล้ว และในความหมายด้านความสัมพันธ์แปลว่าตอนนี้คุณมีคนแวดล้อมที่ชอบคุณชื่นชอบคุณรักคุณเป็นส่วนใหญ่ หมายความว่าคุณเป็นที่รักของคนทั่วไปอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ เออ เขาตกหลุมรักคุณเข้าแล้ว เขาคือใคร ใช่คนจากแวดวงการงานที่ออกไปเมื่อกี้หรือไม่ ใช่ The Fool คุณจะได้เจอคนลักษณะเดียวกันที่มีจิตใจงดงามมีจิตใจเบิกบานคุณเองลึกๆแล้วถึงจะงานหนักภาระหนักแค่ไหนแต่คุณเป็นคนที่พื้นฐานจิตใจเบิกบานถูกไม่ถูกเวลาว่างเวลาพักผ่อนคุณก็สนุกสนานได้เต็มที่ในสไตล์ในรูปแบบของคุณคุณจะได้เจอคนคล้ายๆกันเป็นคนที่มีจิตใจเบาสบายคล้ายๆกันไม่ว่าเวลาทำงานคุณหรือเขาจะจริงจังขนาดไหนแต่เวลาพักผ่อนคุณและเขาจะมีความรื่นเริงบันเทิงใจให้กันคุณเจอคนสบายๆคล้ายๆกันเขาให้แล้วแล้วคนนี้มีความสบายใจที่ได้รักคุณเออมาดูกันสิ น่าสนใจ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเออ ไพ่ใบต่อไปอยากจะบอกอะไรกับเรา โอ้สี่ถ้วย คุณเจอคนคล้ายๆกันจริงๆด้วย เมื่อกี้ The Fool The Fool กับสี่ถ้วยถึงจะเป็นคนบันเทิงเริงใจมีความสุขสบายใจแต่ก็ไม่ได้เปิดให้ใครเข้ามาในชีวิตง่ายๆทั้งคุณและเขาเป็นคนที่ศีลเสมอกันจริงๆคุณเจอคนนิสัยคล้ายคุณเข้าให้แล้วยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับมันมีโอกาสที่จะเข้ากันได้ง่ายเข้าใจกันง่ายทั้งคุณและเขาต่างไม่เปิดรับใครง่ายๆแต่คุณกับเขาจะปิ๊งกันโดยง่ายเพราะเป็นคนที่มีนิสัยใจคอคล้ายกันอ้าวมาดูกันต่อ เออดีงามวันนี้ เราจะเจอกันยังไงเจอกันแล้วหรือยังต้องเจอกันแล้วนะเขาถึงตกหลุมรักคุณเพียงแต่ว่าบางทีคุณอาจจะยังไม่เห็นเขา เขาอาจจะมองคุณอยู่ห่างๆเออโดยคุณไม่รู้ตัวใช่เป๊ะเลยมองอยู่ห่างๆโดยคุณไม่รู้ตัวเขารู้จักคุณแล้วแต่คุณอาจจะยังไม่ได้สนใจเขาสองไม้เท้าคนคนนี้เฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆเป๊ะเลยตามที่พูดเมื่อกี้พูดไม่ทันขาดคำคนคนนี้เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ดีมองการไกลและมองมาที่คุณด้วย นั่นหมายความว่าเขาแพลนอนาคตไว้ว่าในอนาคตของเขาเขาอยากมีคุณอยู่ในอนาคตของเขาด้วยพูดให้เข้าใจง่ายขึ้นอีกนิดนึงก็คืออยากเป็นคู่ครองอยากสร้างครอบครัวด้วยกันนั่นแหละเออนะเขามองอนาคตไว้และอยากมีอนาคตร่วมกับคุณเอ้ยไม่ธรรมดาคนนี้รักจริงฮะ เขาจะทำยังไงต่อไปเออ อืมเด็กถือถ้วยเดินหน้าจีบแน่นอนคนคนนี้มีโอกาสเข้าหาคุณตรงๆไปอย่างตรงไปตรงมาอาจจะไม่ใช่มาจีบแบบรุกเร้าอะไรมากมายจนทำให้คุณรำคาญคุณไม่ต้องกังวลคนคนนี้มีวาทศิลป์มีการพูดจาที่น่ารักน่าฟังแล้วก็มีกิริยามารยาทที่ดีเขาหรือเธอไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่จะเข้าหาคุณด้วยความสุภาพอ่อนน้อมเรียบร้อยหรือเป็นคนที่รู้จักกาลเทศะเข้าหาคุณได้อย่างเหมาะสมนะครับลองไปสลับพลังงานกันได้นะครับอาจจะเป็นฝั่งคุณเข้าหาเขาก็ได้เช่นกัน การเสี่ยงทายแบบนี้พลังงานสลับกลับฝั่งกันได้ไม่เขาเข้าหาคุณก็คุณเข้าหาเขาหรืออาจจะมีกิจกรรมใดๆที่ดลจิตดลใจให้ต่างฝ่ายต่างเข้าหาซึ่งกันและกันก็ยังได้เออ โอเคไปกันต่อเลยนะครับแล้วก็อืมดีงามวันนี้ แล้วจะเป็นยังไงต่อไป โอ้โห The Star ยิ่งคบยิ่งดีคบกันไปพากันไปเจริญก้าวหน้าล่ะคำทำนายที่หนึ่งนะครับความหมายของ The Star ตามตำราสากลอย่างแรกคือการเยียวยาฟื้นฟูพัฒนาเติบโตนะครับถ้าคุณคบหากับเขาชีวิตคุณจะดีขึ้นชีวิตเขาจะดีขึ้นส่งเสริมซึ่งกันและกันและความหมายที่สองตรงตัวความมีชื่อเสียงยิ่งคบกันยิ่งเป็นที่สนอกสนใจมีผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตามากขึ้นเป็นที่โดดเด่นในสังคมหรือทำนายอีกอย่างหนึ่งได้ด้วยว่าคนคนนี้หรือตัวคุณเป็นคนที่พอจะมีชื่อเสียงในสังคมแวดล้อมของคุณอยู่แล้วมีคนรู้จักอยู่แล้วในแวดวงการงานของคุณด้วยชื่อเสียงด้วยความเป็นที่รู้จักนี่อาจจะทำให้คุณกับเขาเจอกันง่ายขึ้นรักกันง่ายขึ้นเป็นไปได้แต่ที่แน่ๆถ้าคบหากันเมื่อไหร่เจริญก้าวหน้าโด่งดังแน่นอนคำว่าโด่งดังไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นดารานักร้องอะไรแบบนั้นเสมอไปโด่งดังในแวดวงสังคมใดๆก็ได้สังคมของคุณของเขานั่นแหละประมาณนี้เออดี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  เรื่องเชียร์ให้คนรักกันเราถนัดมากอืมได้บุญด้วยแล้วก็ได้ชื่นใจกันทั่วหน้านะครับเป็นสิ่งดีงามสมัยนี้คนเกลียดกันเยอะแล้วเราไม่ทำอย่างนั้นเออเชียร์ให้คนรักกันดีกว่านะครับแล้วก็เออโอ้อัศวินดาบเอ็นดู คนนี้โอ้โหใจตึกตักร้อนรุ่มแล้ว ในทางปฏิบัติเขาอาจจะยังเป็นเด็กถือถ้วยอยู่ มีกิริยามารยาทที่ดีอ่อนหวานนุ่มนวลดูทำอะไรช้าๆค่อยเป็นค่อยไปแต่ในใจเขาอยากพุ่งเข้าหาคุณเดี๋ยวนี้สอดคล้องกับแปดไม้เท้าที่ออกมาตอนแรกเขาอยากพุ่งเข้าหาคุณใจจะขาด <laughs> ไม่ธรรมดาเตรียมตัวไว้เลยนะจัดบ้านเก็บกวาดบ้านไว้ให้ดีดีไม่ดีถ้าเขารู้จักบ้านคุณเขาอาจจะมาเซอร์ไพรส์ถึงหน้าบ้านเลยแบบนี้หรือจะเป็นการนัดพบที่ใดก็แล้วแต่เตรียมตัวให้พร้อมไว้อย่าลืมวันนี้เรามีสามถ้วย ความเฉลิมฉลองยินดีเกิดขึ้นในไม่ช้านี้อย่างแน่นอนอ่าจะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละท่านนะครับการใช้ชีวิตของแต่ละท่านด้วยถ้าคุณพบปะผู้คนบ่อยๆนะอย่างสามเหรียญเนี่ย มันพบปะผู้คนคุณจะได้เจอคนคนนี้เร็วขึ้นแต่ถ้าคุณค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวก็อาจจะได้เจอกันช้าลงไปสักหน่อยแล้วแต่บริบทของแต่ละท่านนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูใบสรุปกันนะครับ ขอใบสรุปสักสองใบ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ โอ้โห The Hermit บุญนำพาวาสนานำพามา The Hermit ไพ่ฤาษีคุณเจอคนที่ดีที่จิตใจดีมีความสงบสุขในใจคบหาแล้วเย็นใจสบายใจแน่นอนเดี๋ยวขออีกใบหนึ่งอ่า ดีคนนี้ดี ไม่มีข้อเสียใดๆ คนเราแน่นอนว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบต้องมีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่คุณจะยอมรับข้อเสียซึ่งกันและกันได้อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆสิ่งดีงามที่ยิ่งใหญ่คือคุณเข้ากันได้คุณนิสัยคล้ายกันและคุณชื่นชอบในความยุติธรรมความถูกต้องนะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขร่วมกันได้อะไรประมาณนี้หนักนิดเบาหน่อยอภัยให้กันได้โดยง่ายนะครับแล้วก็ โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำหนักนิดเบาหน่อยอภัยให้กันได้ Strength ไพ่สิงโตน่ารักที่ผมชื่นชอบออกมาแล้วนะครับสาวแกร่งกับสิงโตเชื่องเชื่องเนี่ยใบนี้ผมชอบมากเลยกอดกันกลมเกลียวขนาดนี้สลับฝั่งพลังงานกันได้ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงเขาจะเป็นหญิงหรือชายหรือยังไงก็แล้วแต่สมัยนี้เปิดกว้างแล้ว Strength การกอดกันแบบนี้สิงโตเชื่องเชื่องในอ้อมกอดแปลว่าจะยอมกันมากรักกันมากหนักนิดเบาหน่อยจะไม่เอามาเป็นประเด็นคุณกับเขาแทบจะไม่ทะเลาะกันเลยกอดกันกลมเกลียวอย่างที่เห็นเนี่ยเห็นไหมนะแล้วราศีสิงห์ก็เด่นประมาณนี้ยืนยันได้เลยว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งต่อไปของคุณนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณคนโสดคุณจะเจอคนที่ดีคนที่น่ารักส่วนคนที่มีคู่แล้วแปลว่าคุณจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาส่งเสริมชีวิตคุณให้ดียิ่งขึ้นประมาณนี้เขาตกหลุมรักคุณเข้าแล้วโอเคขอให้มีความสุขความเจริญนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ